5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนคิดทำแบรนด์น้ำหอม ถ้าคุณอยากทำแบรนด์น้ำหอมแสดงว่าคุณเห็นความสำคัญของกลิ่นหอม หรือเป็นคนที่ชอบใช้น้ำหอม เพราะน้ำหอมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ เสริมบุคลิกภาพ และกลิ่นหอมยังช่วยให้ผ่อนคลายและมีความสุขด้วยค่ะสำหรับสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนทำแบรนด์น้ำหอมวิวสรุปมาให้ 5 หัวข้อดังนี้นะคะ หัวข้อที่ 1 คุณควรมีความรู้เรื่องประเภทน้ำหอม ประเภทของน้ำหอมจะมีให้เลือก 5 แบบแตกต่างกันที่ความเข้มข้นของหัวน้ำหอมค่ะ 1. Eau Fraîche Hair Mist หรือ Body Mist ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ จะมีระดับความหอมที่เจือจางน้อยที่สุด คือมีปริมาณหัวน้ำหอมประมาณ 1-3%เน้นที่ความสดชื่น ไม่เน้นเรื่องติดทน ฉีดได้ประมาณ 1 ชั่วโมงกลิ่นก็เริ่มหายไปแล้วค่ะ 2. Eau de Cologne หรือ EDC เรียกง่ายๆก็คือโคโลน มีปริมาณหัวน้ำหอมประมาณ 2-4%ติดทนประมาณ 2 ชั่วโมง 3. Eau de Toilette หรือ EDT เป็นประเภทที่เจอบ่อยตามเคาน์เตอร์ขายน้ำหอม มีหัวน้ำหอมผสมอยู่ประมาณ 5-15%ติดทนประมาณ 3-4 ชั่วโมง 4. Eau de Parfum หรือ EDP มีปริมาณหัวน้ำหอมประมาณ 15-20%ติดทนประมาณ 5-8 ชั่วโมง และสุดท้ายคือ 5 Parfum หรือ Perfume มีปริมาณหัวน้ำหอมประมาณ 20-30%ติดทน 8 ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ แต่นอกจากปริมาณหัวน้ำหอมในเรื่องการติดทนและการกระจายตัวยังขึ้นกับปัจจัยอื่น เช่น ส่วนผสม เคมีบนผิว เหงื่อและอุณหภูมิของแต่ละคนด้วยนะคะ เช่น บางคนใช้ EDT ก็ติดทนแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ Perfume ที่ราคาสูงเป็นต้นค่ะ หัวข้อที่ 2 สิ่งที่คุณควรรู้ก่อนทำแบรนด์น้ำหอมคือ คุณควรมีความรู้เรื่องโน้ตน้ำหอม คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า top note middle note base note นี่แหละค่ะโน้ตน้ำหอม หรือจะเรียกว่าพีระมิดในการปรุงน้ำหอม หรือโครงสร้างน้ำหอมก็ได้นะคะ โน้ตน้ำหอมคือระดับของกลิ่นน้ำหอมที่จะเปลี่ยนไปตามระยะเวลา เพราะกลิ่นน้ำหอม 1 ขวดที่เราซื้อมาจะมีกลิ่นซับซ้อน มีส่วนผสมหลายตัว เวลาที่เราฉีดน้ำหอมทีหนึ่งส่วนผสมแต่ละตัวก็จะค่อยๆระเหยออกมาให้ได้กลิ่น ซึ่งจะมี 3 ระดับได้แก่ 1. Top Note หรือ Opening Note คือกลิ่นแรกที่รับรู้ได้ ฉีดแล้วกลิ่นนี้จะหอมขึ้นมาก่อน Top Note ต้องเป็นกลิ่นที่ดึงความสนใจ สร้างความประทับใจแรก ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นที่เบา สดชื่น และระเหยง่าย เช่นกลุ่ม citrus 2. Middle Note หรือ Heart Note จะเป็นกลิ่นหลัก หัวใจหลักของน้ำหอม พอ Top Note เริ่มจางไป กลุ่ม Middle Note ก็จะหอมขึ้นมาและติดทน ส่วนใหญ่จะเป็นกลิ่นแนว Floral Fruity เป็นต้นค่ะ ไม่จำเป็นว่ากลิ่นแนว citrus ที่วิวยกตัวอย่างจะเป็น Top Note เสมอไปนะคะ อาจจะสลับระดับไปอยู่ Middle Note ได้ ขึ้นกับสูตรในการปรุงน้ำหอมของแต่ละกลิ่น เช่น Top Note เป็น Floral Fruity แล้ว Middle Note เป็น Citrus Mandarin เป็นต้นค่ะ และ 3 Base Note หรือ Bottom Note จะเป็นกลิ่นสุดท้ายที่อยู่นานที่สุด ติดทนที่สุด ส่วนใหญ่กลิ่นของ Base Note จะเป็นกลุ่ม Wood วานิลา ซึ่งแต่ละระดับของโน้ตน้ำหอมจะทำหน้าที่ผสานกัน เพื่อทำให้น้ำหอมขวดหนึ่งที่เราซื้อมา มีกลิ่นที่กลมกล่อมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของน้ำหอมค่ะ ผ่านมา 2 หัวข้อแล้วนะคะ คือความรู้เรื่องประเภทน้ำหอม และความรู้เรื่องโน้ตน้ำหอมหรือโครงสร้างน้ำหอม มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 คุณควรรู้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เจาะจงให้ได้ว่าใครจะซื้อน้ำหอมของคุณ จะได้รู้ว่าต้องทำน้ำหอมชนิดไหน กลิ่นสไตล์ไหน และราคาเท่าไหร่ที่จะเหมาะสม เช่น ต้องการขายกลุ่มผู้หญิงอายุ 25-35 ปี ที่ต้องการฉีดน้ำหอมไปออกเดทหรือออกไปเที่ยวข้างนอก ก็อาจจะเลือกกลิ่นที่สดชื่นแต่อ่อนหวาน หรือถ้าต้องการฉีดน้ำหอมเพื่อไปดินเนอร์หรือเที่ยวกลางคืน ก็อาจจะเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่น่าค้นหาเป็นต้นค่ะ ที่สำคัญต้องรู้ว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณชอบช้อปปิ้งที่ไหน ถ้าช้อปปิ้งในออนไลน์ ลูกค้าไม่สามารถ test กลิ่นได้ คุณก็ต้องใช้รูปภาพแพ็กเกจที่ดึงดูด อธิบายกลิ่นให้น่าสนใจ หรืออาจจะพูดถึงระดับโน้ตน้ำหอมให้ลูกค้าจินตนาการตามได้ค่ะ ต่อมาคือหัวข้อที่ 4 คุณควรรู้ว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลิ่นบรรจุภัณฑ์หรือการออกแบบให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ก็จะทำให้สินค้าโดดเด่นและเป็นที่จดจำ ต้องให้ลูกค้าเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นแบรนด์ของคุณ เช่น กลุ่มลูกค้าคุณเป็นวัยรุ่น การออกแบบก็จะต้องเห็นแล้วน่ารัก น่าซื้อ สีสันสดใส หรือเป็นแนวสีพาสเทล เป็นต้นค่ะ และสิ่งที่ควรรู้ก่อนทำแบรนด์น้ำหอมในหัวข้อที่ 5 คือ คุณควรรู้ว่าจะทำการตลาดอย่างไร ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าต้องขายยังไง ทำการตลาดยังไง อย่าเพิ่งทำแบรนด์ค่ะ คุณต้องวางแผนก่อนนะคะ เพราะการลงทุนทำแบรนด์ต้องใช้เงินลงทุน ไม่อยากเสียเงินเปล่าก็ต้องทำให้สำเร็จและขายได้สิคะ การเตรียมคอนเทนต์หรือคิดเรื่องการตลาดไว้ก่อนจึงสำคัญมากค่ะ ดังนั้นวิวขอสรุป 5 สิ่งที่ควรรู้ก่อนคิดทำแบรนด์น้ำหอมดังนี้นะคะ 1. มีความรู้เรื่องประเภทน้ำหอม 2. มีความรู้เรื่องโน้ตน้ำหอม 3. รู้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน 4. รู้ว่าเอกลักษณ์ของแบรนด์คืออะไร และ 5. รู้ว่าจะทำการตลาดอย่างไร ถ้ามีพร้อม 5 สิ่งนี้แล้ว คุณก็สามารถเริ่มลงทุนทำแบรนด์ได้เลยค่ะ เลือกโรงงานที่น่าเชื่อถือและสั่งตัว test ไปลองก่อนนะคะ ที่สำคัญถ้าทำแบรนด์แล้วต้องจริงจัง เพราะถ้าคุณคิดว่าทำแบรนด์เล่นๆ หรือคิดว่าทำไม่ได้หรอก คุณก็คงหยุดหาวิธีการ เงินลงทุนก็จะเสียเปล่า แต่ถ้าคุณไม่หยุดเชื่อว่าทำได้ จริงจังกับการทำแบรนด์ คุณก็จะหาวิธีทำให้ได้ แบรนด์ของคุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาเกี่ยวกับธุรกิจเครื่องสำอางแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม View Cosmetics ด้วยนะคะ หรือถ้าคุณสนใจทำแบรนด์เครื่องสำอางโดยให้วิวเป็นที่ปรึกษา สามารถติดต่อได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ